นี่นะคะหลังจากที่เราเล่นน้ำกันที่โรงแรมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่ปราณบุรีกันนะคะ อันนี้ก็คือชายหาดปราณบุรีนะคะ เงียบสงบมากเลย แต่เขาขึ้นธงแดงอ่ะ อ้าวลงเล่นน้ำเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน เงียบสงบมากเลยค่ะ จะดูนะว่าเราจะกินอะไรกันดีนะ เราลองไปดูอีกที ว่ามีร้านอะไรให้เราทานบ้างเนาะกลางวันนี้ ดูบรรยากาศเลียบทะเลนะคะ เหมือนเขาทำใหม่ไหม เหมือนเขาทำตรงชายฝั่งใหม่ไหม ปากนาปาก นี่ไงห้องน้ำ เอ้ยมีห้องน้ำดีอยู่ ตำรวจท่องเที่ยว ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ เราอยู่ที่ปราณบุรีนะ ก็มาเจอร้านอาหาร OX Seafood นะคะ ร้านจะอยู่แบบตรงปากน้ำปราณนะคะ เราเคยมากินแล้วอะค่ะเมื่อนานหลายสิบปีแล้วมั้ง <laughs> หลายปีแล้วแหละ เราก็จำร้านนี้ได้แล้วก็เลยอาจจะแวะมาทานกันต่อ ดูนะคะ บรรยากาศในร้านเป็นยังไงเนาะ แล้วก็อาหารรสชาติจะเป็นยังไงนะ โอเค บรรยากาศภายในร้านนะคะ ค่ะ นี่ อาหารทะเล กุ้ง กั้งหรือเปล่า <laughs> นี่ค่ะ เขาบอกร้านนี้นะคะ มีคนดังมานั่งเยอะเลยนะคะ มีจีเจภูมิด้วยนะคะ เนี่ย นักคอมก็เคยมา โจอี้บอยนะมีคนมากินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ร้านนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะว่ารสชาติจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เราก็เคยมากินเหมือนกันแต่ว่านานละ หลายสิบปีได้แล้วมั้ง ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ มีของฝากแม่จำหลัดขายด้วยนะ ร้านจะอยู่ติด ปากน้ำเลยอะค่ะ ก็คือติดทะเลเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวรอดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นอร่อยเหมือนเดิมป่ะนะคะ ทะเลรู้สึกว่าใสขึ้นน้ำใสขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยัง PM ก็เยอะอยู่เนาะ ไม่แน่ใจว่าฝุ่นมาจากไหนเหมือนกันนะคะ คิดว่าแต่จะมีเฉพาะในกรุงเทพนะที่มีฝุ่น PM ที่หัวหินที่ปราณบุรีก็ฝุ่น PM ก็หนาอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ทะเลสะอาดมากนะคะ น้ำก็ใสอยู่ ดูบรรยากาศนะคะ คือเป็นเมนูของที่ร้านนะคะ นี่นะคะ ร้านแนะนำยังไม่รวมราคามูลค่าเพิ่มแบบ 7% เนาะ อันนี้ก็คือเมนูมีหมึกไข่ราดซีอิ๊วนะ หมึกไข่ต้มหวาน หมึกไข่ราดน้ำปลา เราสั่งตัวนี้มานะ หมึกไข่ราดน้ำปลา เดี๋ยวดูหน้าตาอีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ
อืม
มีปลามังกร มีต้มยำปลามังกรนะคะ นี่ราคาคือตามนี้เลย โอเค ดูน่าทานมาก เด็กนะ มีเมนูกุ้ง กุ้งทอดพริกเกลือเนาะ ไซส์เล็ก 300 ไซส์ใหญ่ 500 กุ้งอบนะอบวุ้นเส้นก็ 300 นะคะ ราคาก็กลางๆนะ ก็คือทั่วๆไปนะ ต้มยำต่างๆ เนี่ยค่ะ นี่
ครับสั่งครับ
ค่ะ
สั่งนะครับสองจานสองจาน
โอเค ปูทะเลด้วย ปลาหมึกก็มี เยอะค่ะ เมนูเยอะมากเลยเนี่ยค่ะ ราคาก็ตามนี้เลย ปลาหมึกจานละ 200 นะ หม้อไฟ 300 นะ ปลาทูก็มี เลิศนะคะ ร้านนี้นี่มันแบบมาเมนูเยอะมาก โอเค ถ้าเกิดใครมานะ ก็ลองมาทานดูแล้วกันเนาะ เยอะมากจริงๆ <laughs> แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบอะไรนะคะ เนี่ย ราคาก็ทานได้อยู่ค่ะ โอเคอยู่กลางๆทั่วไป เมนูนี้ชื่อว่าต้ม อะไรนะ ไข่ปลาริวกิว นี่น่าทานมากเลย อร่อยนะคะ ไข่ปลาริว นี่เป็น เมนูปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกอะไรนะ
ฮะ
ปลาหมึกอะไร
แดดปลาหมึกข้าวน้ำปลา
อ๋อ ปลาหมึกทอดน้ำปลา เมนูสุดท้ายของเราปลานะคะ กระพงผัดพริกเกลือนะคะว้าวตัวเบลเลย นี่มีเรือประมงหาปลามาแล้วนะคะ ก็จะ3ลำมากเลย ลำหนึ่งโอ้ เรือลำใหญ่ เรือประมงหาปลานะคะ บรรยากาศดีนะคะ แต่เงียบเหงามากเลยอ่ะ น่าสงสารคนทำกิจการเหมือนกันเนาะ เงียบมากเลยค่ะร้านแบบ เงียบมากเลย แต่อาหารเขาอร่อยมากเลยนะคะ ใครมาทางนี้ก็ลองแวะมาทานดูเนาะ อาหารที่เราทาน หมดเกลี้ยงไปแล้วปลาหมึก นี่ ก็ใกล้จะหมดละ ปลาเหลือครึ่งตัวนะคะ อร่อยอ่ะ มีไอศครีมขายด้วยนะคะอุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ ไอศครีมด้วยนะคะ นี่หน้าร้านเขาจะมีปลาด้วยนะคะอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ไม่รู้ปลาอะไรอ่ะ นี่ตัวใหญ่มากเลย3ตัวเนี่ย โอเคค่ะ ไปได้เวลาเดินทางกลับ อิ่มท้องแหละ อาหารอร่อยมาก